สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ ที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์กับพาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ หาบ้านได้พ่อซอกบ้านได้เห็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอาอยู่ที่ธนกิจนะครับเนาะ ซึ่งฟาร์มธนกิจกะตะกี้กะมาเบิ่งนำกันประจำครับห่างเหินกันโดนเติบนี่ครับนี่ หามาให้แต่ละเทียบ่ผิดหวังครับธนกิจว่าจะเป็นแม่ลูกว่าจะเป็นแม่ม่านนะครับมีตาเด็ดๆด้วยครับเด้อจังคลิปนี้พี่น้องถ้าเบิ่งเอาเนาะครับเนาะคันพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเล่นน้ำธนกิจก็มาได้เนาะครับเนาะ มาได้ครับบ้านห้วยเสือเต้นตำบลโนนน้ำเกลี้ยง อำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอามื้อนี้เบิ่งกันบ่หลายครับเบิ่งกันแข็งๆแน่นๆหนักๆแน่นๆนะพี่น้องเนาะ งามๆครับพุ่นน่ะ ครับรายละเอียดครับไปพบไปพ้อกับธนกิจเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ FC ไอ้นั่นนนทั่วกับธนกิจฟาร์มนะครับห่างหายไปโดนหน่อยเนาะ
ครับ
ก็วังหันก็อาทิตย์วังหันก็สิไทยพ่อเรามาเสียก่อนครับ ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับเด้อ
ครับผมพ่อเรามาเสียก่อนกระทันหันหน่อยเนาะ ก็ได้เบรกชะลอการขายงัวไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับ อันนี้เหลืออยู่3เมียครับเพิ่นมาเอาก่อน
มื้อเช้ามาไป3ตัว
แม่นลูกสีไว้งามงามเพิ่นออกไป
โอ้พี่น้องก็จังพงาดไปก่อนบ่ได้เบิ่งซ้ำ
แม่นครับ
เอาครับเบิ่งกันตัวแรกเบอร์แรกเบอร์1เบอร์ต้มอิดครับมื้อนี้
ครับ
นำ ธนกิจฟาร์มนำของดีๆมาฝากครับก่อนสิไปสิมากะการรับประกัน
โอ้ บืนไปยังลูก
งวดสิบืนเขาคอครับ
บืนไปยังบืนไปยังออกมาออกมา
เอาเสียของไม่เพิ่นอยู่ดอกกำลังตัดใหม่มา นี่ครับ
มาออกมา บืนเข้าไปยัง
เอาเรียบร้อยแล้ว งวดสิบืนกับไม่ได้คอกเอาเบิ่งกันตัวแรกเนาะ
บืนกินเนี่ย
การรับประกันเฮา
นี่ครับเอกสารครับนะครับการรับประกันนะครับ
นี่ครับ พี่น้องมาซื้อมาเบิงหรือสั่งเอานี่สิมีใบนี้ไปให้
แม่นครับให้เส้นครับเอกสาร
รับประกันอย่างเนี้ยเส้นอยู่นี้
แม่นครับ ได้แจ้งพี่น้องไว้ข้างต้นนะครับการรับประกันนะครับขาทกขาถอนนะครับมดลูกออกมดลูกไหลนะครับลูกขางสุดลูกขางงอนะครับภายใน7 มื้อนะครับให้พี่น้องเช็คเลยนะครับการรับประกันทองคือกันได้ ภายใน7 มื้อซื้องอไปให้เช็คเลยนะครับเพราะว่าทางฟาร์มตรวจทองเรียบร้อยทุกตัวนะครับจังว่าทองได้เนาะ
เช็ค
ส่วนสูงนี่วัดให้เป๊ะๆครับ
ครับผม
นะครับก็หน้าด่างหางดอกนี่เดือนนึงครับไอ้
ครับ
ครับ
เอาพี่น้อง การส่งเข้าเลยครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
นี่ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีกแล้วครับ
นี่ครับ
คักพี่น้องต่อเดี๋ยวเราส่งเลยเอาครับเบอร์หนึ่งเบอร์แรกครับท่องกับพ่อได้ครับ
ตัวนี้ท้องกับเจ้าสติงเล่ครับสิเข้า7 เดือนครับไอ้
ท่อง กับสติงเล่
แม่นครับ
รับประกันทองอยู่6 เดือนกว่า
แม่นครับสิเข้า7 เดือนครับ
เอามีใบเนาะครับเนาะนี่พี่น้องให้เบิ่งตะไคร้ใบเนาะรายละเอียดก็บอกเนาะ
6 เดือนกว่า
นี่ครับนี่สติงเล่ ท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับไอ้เขา
เป็นงัวท้องสอง
แม่นเขามันบ่ออกไหม
โค่นหางไงครับโอ้
เขามันบ่ออก
หนาแน่นๆหนาๆทับๆเลยครับแม่นี่
แม่นครับ พื้นที่ครับเพียบจังน้อยครับ
สูงหลายไปเลยครับนี่
สูง142 43ครับ
ประกันความสูงกันอยู่ที่142 143
แม่นครับ
เบื้องนมครับบัดนี้ เอาถือว่านมดีเด้ครับเด้อนี่
นมมีติ่งน้อยๆเลยครับ
นมดี มีติ่งหน่อยๆเนาะ
แม่นครับ
นมเลี้ยงนมนี่ กับผ้าเบิ้งซื้อดอกพี่น้องตรงติ่งนั่น บ่ใช่ตำหนินะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่ส่งผลใดๆต่องัวทั้งสิ้นนะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้เบอร์หนึ่งเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดคิดฮอดคิดถึงพี่น้องนะครับเปิด45เข้าไปต่อรองได้ครับ
45,000
5,000 บาทครับ แม่นครับต่อได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
มีพี่น้องบัดนี้
อยู่ไกลต่อมาครับ
45,000
แม่นครับ
อยู่ใส่กับต่อมาได้
แม่นครับ
ภาคอีสานส่งให้ฟรี
แม่นครับ
ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับส่งให้คือกัน
แม่นครับ
นี่ครับ โอ้เป็นตาอยากได้แต่เนี่ย
ครับ
หนังหนาดีแท้มึงข้อ
ประกันท้องครับ
ลามดีเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เล็บนี่ประเภทซักจึกมันตัวนี้
ครับเล็บดีครับไอ้
แผ่นหลังนี่หูพี่น้อง
เล็บดีเล็บดี
ที่นี่ครับแคบๆไปหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้พ่อได้จัดระเบียบอัน พ่อได้จัดอันไหนเป็นไหน นี่ โอ้ราคานี่พี่น้อง เบิ่งอยู่ด้วยครับเด้อ <laughs> ไปต่อ ยังสบายๆเลยเนาะ
แม่นครับ45ครับ
ไปต่อนี่สบายๆเด้อพี่น้องผู้จะไปเลี้ยงก็ดีครับ เอาไปเนาะเอาเนี่ยเอาไปปันลูกแจกหลานต่อไปนะครับงามๆดีๆจังซี่นะครับเนาะ ราคาดีราคางามอันนี้คือเบอร์ที่หนึ่ง
แม่นครับ
นี่ครับ บัดนี้สินำพาพี่น้องมาเบิ่งเบอร์ที่สองต่อครับ ครับเบอร์ที่สองครับ
พุ่มดีไว้
เป็นไงพี่น้อง
<laughs> พุ่มดีครับ
มึงเล็บไม่เยี่ยมเล็บไม่ได้ออกสีเหลืองเม็ดเข่า
แม่นครับ
โค่นหาง โค่นหางไงอวบครับ
เบิ่งหนังมันเนี่ยหนังยังหย่นอยู่
หนังอยู่ๆเลยเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
เพื่อนนะพี่น้อง
เป็นตาทรงลูกดีครับ
หนาคักเด้อแม่นี่บัดนี้ครับบัดนี้ตัวนี้ท้องจังไดครับพ่อใดกับจักเดือน
ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนกับพ่อใดครับ
ท้อง4 เดือนกับ Triple X ครับ
โอ้ Triple X เด้อครับเด้อ
Triple X
งวดท้องไหนครับนี่
ท้องที่2ครับ
ท้องที่สองกับ Triple X
แม่นครับท้อง4 เดือนกว่าครับ
รับประกันท้อง 4 เดือน พี่น้องได้ไปได้แค่ไปรุ่นแค่เพศเท่านั้นครับ
แม่นครับ
ข้อแข้งขาดีตัวนี้ทรงพุ่ม
แม่นครับ
เอามึงใบครับบัดนี้ นี่ด้วยครับใบบักไง ลูกมากคือสีใหญ่คือสีแดงครับเนาะ ใบใหญ่ๆนี่นะครับนี่ พี่ครับโอ้ครับ Triple X ด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
ราคาเปิดไว้ร้านได้ครับ
ตัวนี้งัวสูง137ด้วยครับไอ้
เอาสูง 137
แจ้ง แม่นครับมีตำหนินมติ่งน้อยๆคือกัน
บอกไปครับเต็มนี้
เปิดราคาไว้33ครับ
33,000
แม่นครับต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานด้วยกัน
ส่งพี่ตัวภาคอีสานครับต่อรองได้33,000ได้พี่น้องเนี่ย
แม่นครับพุ่มแห้ง
มีเบื้องหนังครับเบื้องน้ำไต่น้ำรางนี่ครับเด้อ
พุ่มดี
น้ำตั้งแต่ปากครับตั้งแต่ข้างแต่ปากเงาอันหลาลงไปเลยเบิ่งพี่น้องปื๊ดแม่นี่เนี่ย
หนังมันดีดิ
นุ่มทรงรวงดี เป็นตาให้ลูกงามเนาะ
โอ้โยโอ้โยอยู่ไหม
พี่น้องเลยเบิ่ง ลูกสองตี
แม่นครับลูกสองค่าทองนี่นะครับ
ค่าทองอยู่เด้อครับลูกสอง
ท้อง4 เดือนกว่า
เนื้อหนังนี่หนาหนาครับหนังหนาดีเป็นงัวหนังหลายเนาะ
ตัวท้องแล้ว แม่นครับนางหลายลูกเป็นตะพุ่มเนาะ
เนาะลูกออกมานี่กับที่เป็นเด็กแดงๆส่งขึ้นแม่นี่เนาะพุ่มๆนี่
แม่นครับ
ได้พ่อได้แม่มานี่โอ้คักดีครับเดี๋ยวเบิ่งมันไทยพอเพิ่น ราคา30,000
33ครับต่อรองได้ครับส่งฟรีทั่วอีสานเลย
33,000ปันงัว สาวน้อยปะ
แม่นครับราคาสำงัวสาวหน่อยราคางัวทอง
เออราคางัวทองปันงัวสาวน้อย อ้าวบัดนี้ นี่เบอร์2เด้อครับเด้อขั้นพี่น้องเบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้กะโทรมาต่อเอา
แม่นครับ
ต่อเราธนกิจก็สิส่งให้เลย
กินหญ้าเก่งครับบ่ต้องห่วง
ขาใหญ่เนาะ
แม่นครับกินหญ้าเก่ง
เปิ้นขาใหญ่ครับนี่แม่นี่หนังหนาเปิ้นขาใหญ่นมดีเล็บสวยขนาดเลยครับเล็บสักจึก
นิสัยดีครับ
นิสัยดีสุดโตเนาะ
ครับ
บ่ฟึดบ่ฟัดบ่ดิ้นบ่ต่ำบ่แหย่คน
แม่นครับ
เป็นตาจับเป็นตาบายครับนี่ มันถ่ายคนหางใหญ่อีหลีครับตัวนี้
เบิ่งดากหนังดากมันยังอยู่อยู่เนาะ
เบิ่ง
มันตอนน้อยๆคือคักเนาะ
คน หางเบิ่งพี่น้องปื๊ดเด้อ เอา เจ็บครับบัดนี้ไปเบิ่งโตเบอร์3ต่อครับ นี่ บัดนี้เบอร์3เนาะ
แม่นครับเบอร์3ครับ
ครับเบอร์3นี่ครับเป็นงัวแม่ม่านแม่ทองคือกันเด้อครับเด้อ
งัวดูกหมูหน่อยนี่แต่งัวดูกหมู
จูงเบิ่งกันทางโอ้แม่นี่ครับลำโตดีแท้แม่นี่แม่
แม่นครับ
ลำโตยาวอาดหลาดในพี่น้องนะเบิ่งนมสวยๆเลี้ยวๆดีครับนี่
นมบ่มีติ่งครับ
สีแดงพอดีพอดีมาเบิ่งโค่นหางเพิ่นมีพี่น้อง
มันไทยงามครับตัวนี้
บรรทายจะไปหนาตึบครับเห็นไหมประเภทหนาตึบด้วยครับบรรทายนี่เพิ่นนี่
แม่นครับ
สูงหลายปานใดเนาะครับเนี่ย
สูง145ครับ
สูงอยู่145ด้วยครับความสูง
แม่นครับนิสัยดีครับกินหญ้าเก่ง
นิสัยดี มาเบิ่งนมเบิ่งพี่น้อง นมงามงาม เล็บด้วยครับเด้อพุ่นเล็บ เบิ่งโค่นหางครับพุ่น เครื่องดำปื้อๆโค่นหางใหญ่
แม่นครับ
บรรทายเบอะเปิงเซิงเบิงเสอะเปิงเซิงเลยครับ เปิ่นขาใหญ่ๆขาใหญ่ๆดูกใหญ่ๆครับมันนี่โพนเป็นงัวโพนสร้างครับเด้อครับเด้อนี่ ท้องสร้างอ่างดีกินยาเก่งให้ลูกงามมาสั่นเด้อล่ะเพิ่นว่าเนาะ
ลูกที่
ตัวนี้
ลูกสามค่าทองครับ
ลูกสามค่าท้อง
แม่นครับลูกสามค่าทอง
ครับตัวนี้ในท้องนี่ลูกตัวที่สามกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องตัวดีเลยครับท้องแจ็คพอต100 ล้านครับ
โอ้โหวัวงามฝั่งกาฬสินธุ์นี่แหละพี่น้องเอ๋ย
แม่นครับใหญ่ไข่ไปอยู่วิไลฟาร์มเรียบร้อยครับแจ็คพอต100 ล้าน
นี่ครับเนี่ย แจ็คพอต100 ล้านตะกี้เพิ่นก็ดังอยู่แถวนี้เนาะ
แม่นครับโอ้สูงลูกงามครับแจ็คพอต
ดังอยู่กาฬสินธุ์ แจ็คพอตนี่แจ็คพอต100 ล้านนี่ครับ ได้ลูกผู้เป็นพ่อพันธุ์ในลูกแม่ก็เป็นแม่พันธุ์
แม่นครับ
พอเพิ่นให้ลูกขาใหญ่นี่ครับนี่ แข้งขาใหญ่หนังหนาครับลูกแจ็คพอต
ท้องสี่เข้า6 เดือนแล้วครับ
สูง รับประกันท้องอยู่6 เดือน
สี่เข้า6 เดือนครับไอ้5 เดือนกว่า
สิเข้า6 เดือนหาเดือนกว่า
ตรวจท้องบักไก่สายเอเล่แล้วครับ
ไม่ เอาราคาครับ
ราคาเปิดซ้ำกันน้ำตัวแรกเลยครับ 45,000 บาทครับ
ปาด
สูง145ได้นิสัยหูเชื่องดีเด้ หลังนี่เล่นไฮโลได้สองคนเลยนี่
นั่งเล่นนะ คือไปเล่นบนคอตั้งหันได้เลย วินอนปื๊ดครับ
นิสัยดี เอ้า
45,000นะพี่น้อง
แม่นครับ
ว่าหน้าเป็นตาอยากได้แต่เอ้ยว่ามาใจเต้นตึบๆเงินอยากออกทงครับ กิเลสมีเลยครับฟังราคาครับเปิดตัวง้อนี่
บ่มีตำหนิเลยครับตัวนี้
กิเลสขึ้น
แม่นครับ
กิเลสมาตัณหากลับ เบิ่งเนาะเป็นตัวน้อยเนาะหนาบนไทยเป็นหนาเขียนไทย
แม่นครับ สมัยมาขาง้อแรกๆนี่โอ้60,000กว่าเลย
พี่น้อง พี่น้องเด้อครับเด้อง้อมันนี่ติดเครื่องเต็มเด้อครับเด้อบ่สิขอบหูขอบตาหนาขา เครื่องนี่ติดเต็ม
แม่นครับ
คุณนะ 45,000นะ
ครับลูกสามค่าทองครับไอ้
ลูกที่3ในทองครับแจ็คพอต100 ล้านประกันทองอยู่5 เดือนเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอา เบิ่งมาหลายตัวพี่น้องเบิ่งดนๆจะได้ดอก
ครับ
<laughs> นมประเภทนมนี่
นมสีเต้าครับ
ครับประกวดนมในที่หนึ่งพุ่นละนี่
นมสีเต้ามีติงนิสัยหูเชื่องดีไอ้
นมเลี้ยวดี พุ่นนะครับ
จับได้บายได้เบิดสมองครับ
หน้าขาดำปื้อๆครับ เป็นตาเนาะเป็นตาเนาะแต่อยากได้เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้เก็บเลยครับเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ เบิ่งดนน้ำลายสิแตก <laughs> เบิ่งดนที่อยากได้แห้ง ความดันจะขึ้นครับอยากได้หลาย ครับบาทนี่เบอร์4ครับ
แม่นครับ
พอพันครับ ตัวนี้เกิดอยู่นี่เลยเห็นบ่
เกิดอยู่นี่ครับใหญ่อยู่นี่
ครับลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก68ครับ
มีใบ
มีใบครับ
นี่พี่น้องลูก KF68 ด้วยครับเด้อผู้ใดสิไปเฮ็ดพ่อพันธุ์น่ะ
แม่นครับ
นี่ครับเกิดอยู่กับธนกิจเลยครับ
แม่นครับเกิดอยู่นี่ครับ
เกิดกับแม่อีหางกุ่น
แม่ แม่นครับ
<laughs> อีหางกุ่นที่เขาเบิ่งตะกี้เนาะ
ใหญ่ แม่นครับแม่นอยู่ในคอกครับ
แม่อยู่ในคอกด้วยครับเด้อบัดนี้พี่เพิ่นขายไปแล้ว
ครับ
พี่เพิ่นได้พี่น้อง ได้7เท่าไหร่ครับ
ขาย70,000ครับไอ้
70,000เพียงๆ
แม่นตะกี้เพิ่น
พี่ตัวนี้ครับ70,000
ตะกี้เขาให้76 แต่8 เดือนบ่ขาย
76บ่ขาย นี่แหละครับลูกเอี้ยนหางกินเพิ่นเป็นน้ำปี
แม่นครับ
จันคนเบาหรอถ้ากินมาเลี้ยงเอาลูกเห็นลูกมันงามได้เก็บไว้
แม่นครับ
บัดนี้ลูกสองเพิ่นเนาะนี่เนาะได้ลูกผู้
แม่นครับ
ตัวที่สามทับยังไงก่อน
ใส่ช็อกโกแลตครับ
ไปทะเบิงช็อกโกแลตครับภาษีงามปันใด ครับอันนี้จักเดือนครับตัวนี้
6 เดือนกว่าครับไอ้
6 เดือนกว่า
ที่เขา7 เดือน
ผู้หาพอพันธุ์ด้วยครับคุ้มฝอกคุ้มฝูง
แม่นครับแข้งขาใหญ่ครับ ลูก 68บ่ต้องห่วง
เพราะใบมีดด้วยครับเด้อเกิดอยู่นี่
นอกตั้ง
ทับ
ขาตรง
ธนกิจทับเอง
แม่นครับ
เกิดอยู่นี่เลยครับนี่
เกิดอยู่นี่ครับ
เบิ่งเปิ้นขาแข้งขาครับ
สายเลือดพันธุกรรม68แน่นอนครับ 1,000,000%
อันพี่สาวมันพอได้ก็ พี่สาว
บ่ซีไว้ก็พริกแดงเด้อผมจำบ่ได้มันโดนแล้วเนาะ
พี่ตัวนี้ไหม
แม่น
ที่70,000ไหม
แม่นครับ
สุดยอดครับตัวนั้นงามแดงจริงคือ นี่ครับไผ่หำดำเด้พี่น้องนี่
ครับ
เอา
สูงบ่120น้อยๆอยู่ไว้
ประมาณสูงเนาะ
ครับบ่ได้วัด
นอกตั้งจกก้อนเด้นี่งัวหน่อย
แม่นครับเบิ่งหน้ารัว
นี่ พูดอะ บัดนี้ราคาให้พี่น้องหลายไปเลยครับนี่
ผมเปิดไว้20,000ครับ
20,000เพียง
แม่นครับต่อรองได้ครับ
นี่ครับ
เบิ่งรอ
นี่รูปบัก 68ด้วยครับเด้อนี่
ต้องห่วง
พูดอ่ะเอา20,000เพียงๆครับ
แม่นครับ
เบอร์4เบอร์สุดท้าย
เป็นตาแม่นอยู่ดอก
งัวลูกคอก สิไปใส่ พูดนะครับอุ้ยหนาหักเนาะ
ขี่หลังได้เด้อ ผมขี่หลัง
ให้เล็กน้อยขี้หลังเลยเลยติ
เดี๋ยวนี้ก็ขี่ได้แต่ว่าแต่ญาติมันแล่น
เตี้ย
<laughs> คันมีคนใบห้ำให้ขึ้นขี่ได้เด้อนี่
เตี้ย
แม่นครับ แต่ต้องเก่ามัน
คุณ บัก เคฟ
แม่นครับผู้อยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เมา
เอา ครับมื้อนี้พามาธนกิจฟาร์มพี่น้อง
แม่นครับ
มาหากันด้นๆเทื่อนึงนี่ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ
ครับ
เรื่องงัวนี่ ธนกิจนี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับว่าสิเป็นงัวแม่ลูก แม่ม่านแม่ท้อง
ไว้ใจได้ครับไว้
งัวสาว
บ่ต้องห่วงครับ
ให้ว่า พี่น้องเบิ่งเอาอยู่นี่มั่นใจเชื่อใจได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
การเคลมกันรับประกันบ่มีหนีบ่มีหายครับ
บ่ครับ
มีปัญหาโทรมาเลยพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าภายในระยะเวลากำหนดครับไว้โทรมาเลย
สมัยตะกี้กายกำหนดเราก็วัฒนาขึ้นกัน <laughs> ธนกิจนี่แหละครับ <laughs> วัฒนาเข้มง่วยพี่น้อง กลายเป็นเดือนแล้วก็2 เดือนแล้วยังเข้มเหมือนกันอยู่ อ่ะ ฝากไว้อีกคอกนึงนะครับเดินโดนพอกันทีนึง
ครับ
เบิ้งสำนีเดี๋ยวพี่น้องซี่เบอร์
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจังอันนี้ไอ้
เพราะว่า เขาเจ้ามาไปมือเศร้านินบ่
แม่นครับมาช่วงเที่ยงครับ
มาบ่ทัน
มัดจำพี่น้องในเฟซครับ
เออ
เพิ่นจัดไป
เอาไม่ยังฝากพี่น้องเขาบ่ท้ายชุด
ก็ สิฝากพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิลงให้ตลอดแล้วครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันยากหน่อยว่าซั่นเนาะยากหลายซึ่งหลายอย่างนะครับ
ในแนว
แม่นครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ support แล้วก็ติดตามธนกิจฟาร์มนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เป็นกำลังแรงใจนะครับซื้อ
ครับ
ลงยามใดก็เบิดยามนั้นหลาย
ครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผม
ครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ผมอนันต์ทั่วกับธนกิจฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม